สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปดูทะเลนะคะที่สเปนนะคะ ก็จะไปดูว่ามีคนมาเที่ยวเยอะไหมนะคะแล้วก็มีคนมาเล่นน้ำทะเลเยอะไหมนะคะวันนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยนะคะก็เอาไว้ไปปิกนิกที่นั่นนะคะไปทานอาหารที่นั่นนะคะ แล้วก็จะไปเล่นน้ำด้วยหวังว่าจะไม่มีคนเยอะนะคะวันนี้เราก็เตรียมพร้อมเตรียมหมวก <laughs> กันแดดเรียบร้อยนะคะ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ปิกนิกที่ทะเลนะคะแซนด์วิช แตงโม กับน้ำส้ม นี่บรรยากาศทะเลดีมากๆเลยจ้ะ ลมแรงนิดนึงนะคะ โหน้ำทะเลใสมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหินนะคะ ไม่มีทรายเนาะตรงนี้ น้ำใสมาก แล้วก็ไม่มีคนมาเล่นน้ำด้วยนะคะ ไปเลยจ้า ไปเล่นน้ำทะเลกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะกินเค้กแล้วก็ดื่มกาแฟก่อนนะคะ นี่บรรยากาศริมทะเลนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทะเลเลยนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ เงียบเหงามาก ปกติตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเล่นน้ำทะเลเต็มเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เงียบมากๆ ร้านอาหารก็ปิดเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะคะ แต่ก็แดดก็ยังแรงอยู่เนาะ มาแล้วจ้าเค้กของเรานะคะ อันนี้เป็นทีรามิซูนะคะ ของโปรดเลยนะคะ ชอบมาก หน้าตาน่าทานมากๆเลยจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นเค้กของโปรดเหมือนกันนะคะ ชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กหน้าสตรอเบอรี่ เอ้ยบลูเบอรี่นะคะ พูดผิด <laughs> น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคาปูชิโน่นะคะ เป็นรูปหัวใจ
ค่ะ ตอนนี้ก็กลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ